ขอบารมีหลวงพ่อโปรดช่วยพยุง
ผมเอาหมวกใบนี้มาใส่อรดีว่า เจ้าคือจั่งสิไปหาดวังโกแท้
เก่าบ่ อันอันนี้ที่แอนไปถ่ายแบบนะ ชุดไทยอันนี้ก็ก็
อืม ผู้ใดนั้นไทยนำ
เอ่อนายแบบนี่แหละ
ร้านไหนอะ
ร้านแม่อ๋อย สวยบอก
ครับ
ค่ะ
ขอให้ทั้งสองมีความสุขขอบพระคุณครับผม
วันนี้ก็มาทำสังฆทานนะคะเอาบุญมาฝากทุกทุกท่านเลย นะคะ นี่
โอ้นี่บ่ อ๋อ
คือออโต้
คือ
ดังคือเจ้าเลยเด้
เออจมูกโด่ง
โด่งแบบบ่ต้องซื้อ
คือออโต้อีหลีวะ
ตา ยาย พ่อ พออยู่แล้ว นี่เด้ นี่เอาเทียบกันเด้ ก็เสือเด้เทียบเอาโตกันยังไงเออ
อืมว่าก็คือกัน
เอา นี่ค่ะ สิบสองมิถุนา สี่ทุ่มครึ่ง ไปนั่งอยู่แบบว่าสนใจเขาเอาเขาไปไลฟ์สดแล้วบัดนี้เพราะตอนสิครับสิกลับโอ้ยขยางไกลก็สิบ่บอกน้ำก็สิจังไง
เอ้า
พี่บอยถ่ายรูปหน่อยค่ะ ก็เลยเอาโทรศัพท์ไปเซลฟี่
หน้าข่อยแม่งคือไข่อึงลึงแท้
เฮ้ยมึงเนี่ย
ทั้งดำ
อันนี้ยังไม่ทำจมูกเลย
ยังตาก็ยังไม่ทำ
ตาก็ยังไม่ทำ
เพิ่นก็สิว่าเจ้าของงามกว่าเราอยู่เนาะ
วันนี้เสร็จจากงานพี่แล้วแอนก็ไปกรุงเทพ ไปทำจมูกเลยดิ
อืม